อืม มันคืออะไรครับ
เดี๋ยววันนี้ยายจะแกงเอ้ยไม่ใช่สิ ฉู่ฉี่ปลาหมอ ปลาเสด็จเนาะนี่ปลาหมอ แขกไม่ได้รับเชิญ มาจากไหน วันนี้ยายจะฉู่ฉี่ปลาหมอเนาะหรือว่าปลาเสด็จเนาะ นี่หน้าตา อันนี้จัดการเรียบร้อยแล้วเนาะ สามตัวสามตัวนี่ก็กินทั้งบ้านแล้วนะเห็นตัวใหญ่ๆ เครื่องแกงเครื่องแกงก็เหมือนเดิมนะตั้งต้นด้วย กระเทียม ตะไคร้หอมแดงกะปิ รากผักชีเนาะจับไม่ถูก <laughs> รากผักชีเนาะแล้วก็พริก แล้วเกลือเกลือนี่เราใส่ใน ครกเลยเนาะแล้วก็อันนี้อุปกรณ์ตอนที่ทำเสร็จก็ใส่อุปกรณ์พวกนี้ เนาะ ต้นหอม ผักชีต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งใบมะกรูดนะตอนนี้เรา มานี่ใส่เกลือก่อน แล้วก็ใส่เครื่องแกง ใส่ไปเลยปรุก นี่เราก็โขลกหรือตำพริก เครื่องแกงให้เข้ากันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวพริกเราใส่สุดท้าย เพราะว่าพริกเราปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนี่ประหยัดเวลา แล้วเราได้ที่แล้วเราก็นี่ใส่พริกลงไป ถ้าเราไม่ปั่นไว้นะพริกแห้งเป็นเม็ดๆเราก็ต้องมาบีบเป็นชิ้นแล้วกว่าจะตำละเอียดมันก็ ใช้เวลานานเนาะเราก็ใช้พริกปั่นเลยทันสมัยนิดนึง ใช้เครื่องปั่นปั่นไว้ เวลาจะแกงแล้วก็ตัก ประมาณ1ช้อนแกง1ช้อนแกง นะบ้านเราถ้าแกงทีนึงก็จะประมาณนี้แหละ1ช้อนแกง ก็จะพอดี นะอันนี้เราก็ตำไปเรื่อยจนหอมอะไรมัน ละเอียดเนาะไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะ แต่ถ้าใครที่ชอบ ไม่ชอบที่มันเป็นกากเยอะๆก็ตำให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราตำจนเสร็จก่อนเนาะมาใส่น้ำนิดนึงไม่ให้มันแห้งเกินไป เวลาเอาไปลงผัดเนี่ยมันก็จะไหม้ง่าย แล้วก็นี่เทลงนี้ นะเสร็จแล้วเราก็มาตั้ง ไฟเลย นี่ ใส่น้ำมัน อันนี้ฉู่ฉี่ปลาหมอ หรือว่า ปลาเสด็จ ปลาเสด็จ รอน้ำมันร้อนแป๊บนึง ใส่หอมเจียวลงไปเนาะกระเทียมไปเจียวหอมเจียวน้ำมันให้หอม แล้ว เราก็เจียวเรากระเทียมหอม เหลืองแป๊บนึง และนี่คือทำฉู่ฉี่แล้วแต่ว่าใครจะใช้ปลาประเภทไหนก็ได้หมดเนาะปลาดุกก็ได้ ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเป็นประจำก็จะใช้ปลาดุกนะ ก็ใส่พริกแกงลงไป คั่วให้หอมผัดให้หอม ถ้าผัดไปแล้วมันแห้งเราก็เติมน้ำค่อยๆเติมน้ำเนาะ ฉู่ฉี่นี่จะน้ำไม่เยอะ น้ำนิดเดียว แห้งแล้วก็เติมน้ำนิดนึง ค่อยๆหยอดน้ำลงไป นั่นแหละให้ความขโมงโฉงเฉงละ ละแล้วก็เอาปลา หมอลงไป ปลาหมอผัดพริกลงไปก่อน ปลาหมอผัดพริกแกงถ้าแห้งแล้วก็เติมน้ำ แห้งแล้วก็เติมน้ำลงไป ปลาหมอตัวโตมาก ผัดไปผัดไปมันแห้งแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำค่อยๆเติมน้ำลงไป ให้น้ำเยอะ ปลาหมอเราก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เติมน้ำเลี้ยงน้ำไปเรื่อยๆเนาะน้ำเลี้ยงไปเรื่อยๆ จนปลาหมอสุก ใกล้สุกเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำอีกนิดนึง ให้พริกแกงเข้าเนื้อ เติมน้ำ นี่จะใส่ให้มันท่วมเนื้อปลานิดนึงเนาะ อันนี้เนื่องจากปลาหมอเราโตๆ ต้องใส่น้ำเยอะนิดนึง แล้วเราก็ ต้ม แกง <laughs> ให้น้ำแกงมันเดือด สักพักหนึ่งจนน้ำแห้งเนาะ จนน้ำมันแห้งลงไปครึ่งนึง มันก็ใช้ไฟกลางๆก็ได้ ก็ต้มไปมันก็ออดๆๆๆไปอย่างเงี้ย ให้เนื้อปลามันสุก เห็นปลาหมอ3ตัวอย่างนี้เหมือนจะดูน้อยๆนะ อย่าดูถูก ปลาหมอนี่ตัวหนึ่งบางทีคาบหนึ่งกิน2คนยังไม่หมดเลย นี่ปลาหมอตัวใหญ่ แต่โดยปกติหลักๆเนี่ยที่เขาจะทำกัน เป็นประจำเนี่ยก็จะใช้เป็นฉู่ฉี่ปลาดุกเนาะ ปลาดุกเนี่ยทำบ่อยเพราะว่าปลาหมอนี่มันก็เป็นปลาที่หายากอยู่ อันนี้ก็ ไม่ค่อยมีละเป็นปลาหมอธรรมชาติก็ไม่ค่อยมีละส่วนใหญ่เป็นปลาหมอเลี้ยง แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะปลาหมอแต่ปลาดุกก็ มีตลอดปลาดุก ไปแล้วก็ต้มไป ต้มอัดๆไปรอน้ำมันแห้งเนาะ ต้มจนน้ำงวด ประมาณครึ่งนึง เดี๋ยวเรารอน้ำงวดแป๊บนึงนะคะระหว่างเรารอปลาสุก เนาะเราก็ซอย เครื่องปะหน้า <laughs> ซอยเครื่องปะหน้าไปก่อนก็มีต้นหอมผักชีแล้วก็ ผักชีฝรั่งเนาะหรือว่าคนเหนือเป็นห้องหอมปอมเปอร์เนี่ย นี่ก็ซอย ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องเอาถี่มากเนาะ ประมาณครึ่งเซน นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราต้มไปจนน้ำงวดลงละเนาะลงไปเห็นตัวปลาครึ่งตัวละนะคะ นี่ก็โอเคเรียบร้อยละ ก็ปิดไฟได้เลยเนาะนี่คือหน้าตาของ ฉู่ฉี่ปลาหมอนะหรือว่าปลาสลิดนะ นี่เรียบร้อยแล้วฉู่ฉี่ปลาหมอหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่สวยงามอันนี้ ก็ทานนี่ก็จะออกรสชาติเผ็ดๆนิดนึงแต่ก็จะมีหอมกลิ่นหอมของตะไคร้เครื่องเทศต่างๆที่เรา ตำลงไปเนาะแกงนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ผักชีฝรั่งก็จะหอมเราใส่ลงไปนะหอมผักชีฝรั่ง